คุณมีเพื่อนกันเอง
โอ้ my goodness ตัวอะไรพี่อ้ำใส่ตาดำมาปะ
ครับ ไม่ใช่ใส่ครับใส่เงินมาฮะ
เนิร์ดปะ
ไม่เอาแล้วเนิร์ดตัวโตมันนะวิ่งหนีเลยเหมือนเมื่อคืนเจอเนิร์ดพี่วิ่งหนีตัวอื่นได้หมดอ่ะ
เฮ้ย แล้วพี่อ้ำเห็นแล้ว
เฮ้ย คืออะไร
ตัวตลกตัวตลกตัวตลก
โอเค เปไม้นะบอกไว้ก่อนหนืดจัดจัด เห็นแล้ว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 
พี่อ้ำมาแล้ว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 มันปลาไปหาคนทางโน้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วจ้า sprint burst
ไปแล้วเจอกัน จะฉีกไปทางนู้นไหม
ฉีกมาก็ได้นะ
เราตัด
ถ้าเราฉีกมาพี่จะฉีกไปอีกอ่ะเล่นเลย
เฮ้ยไม่ได้อยู่กับหนู
มีรูนไหมไม่มีรูนสบาย อุ้ยขับรถว่ะสตาร์ทรถ เสียงแม่งเพราะ
เขาไม่มีโทเทมอะไรเลยใช่ปะตอนเนี้ย
ไม่รู้ครับแต่ว่าพี่เห็นโทเทมขาวอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้แกะขอปั่นก่อนเครื่องนึง
หนูแกะอยู่
โอเค
อันหนึ่ง
โอเค
หนูจุกไม่เป็นตัวเนี้ย
ก็ถ้าเจ็บหนึ่งทีแล้วเดือดก็ พี่ก็เปยับเหมือนกันนะไม้
เฮ้ยมันมีเสียงแง้นด้วยเหรอพี่อ้ำ
ใช่
เฮ้ย
พี่เล่นมาแล้วแงนแงแงพี่เล่นมาแล้วเล่นแล้ว
เล่นเกิน
2-3 ตาลมเย็นเล่นมาแล้ว
เหมือนจะระเบิดเลยอะ ไม่มีธนาโท
ไม่มีธนาโทไม่มีรูน พึงไม่เลยนะโนวันต้องมีให้อย่างเงี้ยต้องแกะเดี๋ยวพี่โทเทมหน้าพี่อันนึงเดี๋ยวแป๊บนึงขอปั่นก่อน 80% ละ
เอ
ก็ไม่เสียงหัวใจมาแถวเนี้ย โอเคพี่ต้องปล่อยเครื่องว่ะ
พี่อ้ำว่าหนูไปอัพตัวเดอะไบดีป่ะเอา perk ย้าย rune อะย้ายโทเทมอะ
อัพ40พอนะอัพ40พอแนะนำพี่40เป็ดพี่เลือกอัพเลย
อ่าอ่า
คือต้องเอาเฉพาะ perk แชร์ต้องทำใจว่าเอ้ย perk อื่นไม่เอาเอาเฉพาะ perk แชร์นะ
อืมอืม
ต้องทำใจหน่อย โทเทมขาวที่ยังไม่ถอนนะ มันอยู่ใกล้ๆเพื่อนนั่นแหละอันหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนมีโบสาอุ๊ย
เฮ้ยวงสาวอ่ะวงสาวเฮ้ยผี ทำอะไรอ่ะ
I'm so sorry
มาแล้วผีมาแล้วนะพี่มองอยู่
มันสว่างอะเดี๋ยว
เฮ้ยปลามาโดนไหมแม่นไหมไม่แม่นว่ะไม่แม่นว่ะ
เฮ้ย ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
ไม่แม่นว่ะไม่แม่นไม่ไปแล้ว sprint burst เอาพี่เหรอเดี๋ยวพี่ฉีกไปมาเล็กให้ทั้งนั้นอ่ะ อ้าวไม่เอาอ่ะ
พี่อ้ำ
เอาเปล่า
พี่อ้ำว่าเขาจะเอาใคร
มันเอาเปล่าเฮ้ยมัน
เฮ้ยมันเห็นกระต่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่อ้ำช่วยด้วย
ไม่เป็นไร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 ไม่ได้มีเพื่อนไปช่วยแล้วจับผีกลับ เข้าสองเข้าสามเลย
กลับเหรอ
เฮ้ยช่วยดิเพื่อน ช่วยดิเพื่อน
น้องมินน้องมินน้องมิน
ไม่มีบอลโล่อ่ะไม่มีบอลโล่พี่ไม่มีบอลโล่
เฮ้ยหนูมีบอลโล่หนูมีบอลโล่
เหรอมาดิมาดิเดี๋ยวพี่บังให้ทีนึงมาดิ
ไม่แต่เฟิร์มิดอีกคนนึงเขาจะช่วยเปล่า
เอาพี่ช่วยเองแล้วกัน
พี่อ้ำระวังไม่ได้นะ
ไปละ
ได้หรือเปล่าน่ะ
ได้ อ๋อไม้ตรงนี้แผ่นพันไม้พับแล้วเหรอไม้โดดไปโดดไปโดดไป เฮ้ยโทเทมไฟอะไรวะ
เขาไล่ใครเขาไล่ใคร
พี
ไหนไหนมีโทเทมไฟด้วยเหร่อ
กูเปไม้บอกกูเปไม้ยับยับอ่ะ
พี่อ้ำมีโทเทมไฟด้วยเหรอ
มีอยู่ตรง ไม่ใช่แมทที่ไอแมทตรงนี้เพื่อนโดนแขวนอะ
ไหนอะ
ตรงอยู่ตรงข้างข้างซอกอะ ไฟหรือเปล่าวะ
ไม่ไฟแน่เลยหนูว่า
ไม่ไฟใช่ปะ
ไม่ไฟไม่ไฟ
พี่มีแทงหลังนะครับ
พี่อ้ำเขาอยู่ไหน
เขากระทืบเครื่องพี่มีกระทืบแรงครับมั่นใจ 1,000,000% นะกระทืบแรงหนึ่ง perk แล้วแต่ไม่มี
แล้วหนูช่วยให้
rune นะ
หนูช่วยเลยนะ
มีหัวหมูนะมีหัวหมูนะ เอาเลยได้ครับมีหัวหมูนะ พี่บังให้ทีนึงพี่กูบังอ้าว
ไม่ทัน
บังแล้วนะมันไม่ติดไปแล้ว
ไม่เป็นไรติดบอลโล่ป่ะเมื่อกี้
ติด
สวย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 อย่างนี้สวยเลย
มีหัวหมูกับกระทืบแรง มีฮิวชาร์จด้วยเปล่าวะลองฮิวดูเอ้ยมีฮิวช้าด้วยไอฮิวเปิดตลกอ่ะ3 perk แล้ว
อุ๊ย
อ๋อช่วยเร็วจัง
มันมีกระดูกแตกพี่อ้ำ
ใช่หัวหมูปะไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเพื่อนไม่มีเสียงล้มคืออะไรกันครับ พี่อ้ำหนูแตกว่ะ เออ
ใช้แทงจะเก็บไม่ใช่เดี๋ยวใช้เลยก็ได้นะแทงหลังอะ
เฮ้ยเขาอุ้มเฮ้ยเขาจะอุ้มหนูเฮ้ยหนูต้องใช้แทงหลังใช่ไหม
แล้วแต่
ใช่
ถ้าเกิดมันอุ้มเร็วอย่างเงี้ยพี่จะเก็บไปใช้เฟส2
มันอุ้มเพื่อนอ่ะ คือหนูกลัวว่าเฟสสองหนูจะไม่มีชีวิตรอดถึงอะดิ
อ๋ อ
มันจะไม่เอา
มิ้นใส่
โหฮิวช้าด้วย
บอลโล่มาปะปกติเขาไม่ใส่บอลโล่นะมิ้นอ่ะ
เขาไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ใส่
เออเขาใส่ลูกเองใส่อดีใส่อดีมาพี่รู้เลยเฮ้ยดึงเลยเหรอเฮ้ยอย่า
โอ้ โอ้ยทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว killer ทะลึ่งแล้ว เหมือนมาไล่หนูหรือเปล่า
พี่มีบอลโล่อ่ะเดี๋ยวพี่ยกเดี๋ยวเพื่อนก็ตาย นี่ไม่คุยกันเดี๋ยวเสียพี่ก็โดนด่าแน่เลยว่ะ กลับว่ะ พี่บอกให้เพื่อนทีนึง
กลับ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 แต่หนูต้องซ่อมเครื่องแล้วหนูฮิวเสร็จเดี๋ยวหนูซ่อมเลย
ตีดิเออกูไปแล้ว ต้องอยู่ใกล้เพื่อนไว้อะมีแงนๆอะต้องฮิวก่อนด้วย พับ
ทำไมต้องมีเสียงทำไมต้องมี
เฮ้ยทำไมเอ้ยสวยสตันสวย
เฮ้ยเอาอะ
ท้ายเกมกูโดนด่าไหมเนี่ยแต่พี่ออฟไลน์อยู่เขาไม่รู้หรอก นอกจากเขาไม่อ่านเมื่อกี้หรือเปล่าหน้าเกม มั่นใจจัดๆว่าใครเล่น กดดูโปรไฟล์ที่กูรู้เลย ตอนแรกไม่แน่ใจชื่ออาจจะซ้ำกันก็ได้เป็นไม่ได้ชื่อซ้ำกัน เฮ้ยอยู่ตรงไม้ว่ะ อยู่ไม้
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนลุกได้ไงอ่ะ
อยู่ไม้ อยู่ไม้อยู่ไม้อยู่ไม้วิ่งใส่เลย ไปเครื่องติด
ไล่เขาเด็ดไล่เขาเด็ด
ไปเครื่องติด
ใช่ใช่ใช่เขาไล่เขาเด็ดพี่อ้ำ เฮ้ยกลับมาอุ้มปะวะ
เอาเจอกูเฉยเลยเอาพี่ฉีกต่อ
พี่อ้ำมันเห็น
ใช่เห็นอุ้ยไม่โดนพี่มีสปินไปละ เอ้ยโดนแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยเอาขึ้นได้แล้วมั้งอ่ะเอาขึ้นได้แล้วมั้งอ่ะ ยังตามอยู่ปะ
ได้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 หนูได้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 ไปไปเพื่อน
เฮ้ยลูกเองเหรออ๋อไม่ใช่โอเคสวย
หนูแตะให้หนูแตะให้อุ้ยเฮ้ยเขาจะเอาเพื่อน
โอเค เอ้ยปล่อยเขาเอาไปเราไปปั่นเครื่องปั่นไฟดีกว่า
เขาไล่ใครวะ
ไล่
เขาไล่เพื่อนเขาไล่คนเดิม
เออ โอเค บ้านเล็กไม้ใช้ไปแล้วแล้วเขาเป็นคนใช้เองด้วยเอาออกมาแล้ว พี่มีแงนๆอ่ะเดี๋ยวพี่ไปวิ่งฆ่าเขาดีกว่า
หนูลองซ่อมตรงไหนดีวะเนี่ย
กูได้ใช้ยาที ซ่อมเลย มีแงนๆมีแงนๆได้
เฮ้ยหนูซ่อมข้างหลังนี้ดีกว่า หลังเนินนี่
จูเก่งว่ะ เอออย่าเห็นกู <laughs> อย่าเห็นกู จูเก่งใช่จะอย่าเห็นกูกูเจ็บกูบล็อกไม่ได้ <laughs> จูเก่งจริงนะเนี่ย
ใช่ได้
พี่ควรไปปั่นไฟไหมแต่พี่ปั่นไฟพี่จัดช่วยเขาไม่ได้ไง ต้องไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อืม
เขาอยู่ตรงแถวบ้านเล็กอ่ะ
เอ้ย แล้วเขารู้จักคนนั้นเขามาได้ยังไงหรือ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
เขาปาไม่แม่นนะคนนั้น
ใช่
เขาเหมือนมาไล่ที่อ่ะพี่อาม
ใช่เหรอแต่เขาไม่อยู่กับพี่นะอยู่กับปาไม่ใช่เหรอ
เขาเหมือนเขามาไล่ที่เพราะเครื่องมันอยู่ติดกันสองเครื่อง
อ๋อพี่ปั่นเครื่องรถเคนอยู่อะเป็นเครื่องที่อยู่ตั้งอยู่เครื่องเดียวตรงนี้เลย
เนี่ยเห็นปะเขามาไล่คอเด็ดด้วยเหมือนกัน
ถ้าไม่ไหวก็เปไม้ไปนะ
เฮ้ยเขาไม่ได้อยู่กับหนูแล้ว เฮ้ยเขาไม่มีโรคกลัวตัวตลกนี่
เครื่อง ไม่เครื่องนี้พี่ต้อง 99ไว้ว่ะถ้าพี่ติดคือเหลือตรงนั้น3เครื่องอะติดกันอะ99ไว้แล้วกัน เดี๋ยว กูแล้วล่ะไปละ
เอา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  อะไรครับเนี่ย
โอเคกูกลับบ้านเล็กขอไล่ที่กูหลาไปก็ได้ ไปก็ได้ไล่ที่ใช่ไหม กูไม้เพียบเลยไม้ปลอมมะเนี่ยเฟดดี้ปะเนี่ยมาเยอะเลย โอ้
เฮ้ยพี่อ้ำมาแถวนี้เหรอ พี่อ้ำบอกทีว่าไม่ได้มา
วนอยู่
LT
สวยละ สวยละ โอ้ต้องพับมันต้องพับมันหนืดมาก เฮ้ยเขาไปแล้ว อ๋อเขาโดนอันนี้อยู่ต่อ มันหนืดนะมันต้องพับอ่ะไม่พับแตกหนืดจัดๆเลย
หนูว่าหนูต้องไปไล่แกะโทเทมละ
โนวันแน่เลยวะ
ใช่ หนูจะแกะโทเทมหนู
โทเทมพี่ไม่ถอนเลยสักอันนะบอกก่อน เฮ้ยเครื่องนั้นที่อันนี้ไว้ชิบหายละเครื่องติดกัน ชิบหายแล้วเว้ย
เพื่อนโดน
ไม่ฟังพี่นะเครื่องมาติดกันแล้วเว้ยไอ้เครื่องตรงนั้นติดอ่ะสวยแล้ว โอ้ยมาหาพี่ว่ะเดี๋ยวพี่ฉีกไปอีกฝั่งนึงให้
หนูกำลังซ่อมเครื่องที่มันไอ้นี่อยู่พี่อ้ำเครื่องที่มันอยู่หน้าประตู
ผีไปไหนวะผีอยู่ไหนไม่รู้อะ
น่าจะอยู่กับคอเด็ดปะ เมื่อกี้เห็นคอเด็ดวิ่งอ่ะ
เราไป ยกได้ปะพี่ไม่มีบอลโล่อะ
ได้ได้พี่อ้ำเครื่องหน้าประตูได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
โอเคโอเคพี่ปั่นเครื่องหน้าประตูเหมือนกันแต่คนละหน้าประตูกัน
พี่อ้ำเขาเฝ้าเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ต้องมีบอลโล่อะพี่ไม่มี
หนูมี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 
พี่ช่วยไหมเนี่ยพี่ล่อเรื่อยๆเนี่ย
เฮ้ยมันเอาแล้ว เฮ้ยเขาเอาเพื่อนเฮ้ยทันปะน่ะโบโลอ่ะ
น่าจะติดอยู่
สวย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 ติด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 
ติด โอ้โหแงนๆกูไม่ได้ใช้อีกกูเครียดอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะไปละ
โอเคโอเคหนูซ่อมหนูซ่อมต่อหนูซ่อมต่อหนูซ่อมต่อ
พี่ต้องเปย์ไม้ว่ะ พี่ต้องเปย์ไม้ว่ะ ต้องเปย์กูต้องเปย์ไม้แล้ว โอ้นืดอ่ะกูยอมเจ็บหนึ่งทีอ่ะยอมเจ็บหนึ่งทีเราให้เปย์อ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวไอสัตว์โอ้โหผีก็งงกูก็งงแม่งคุ้งเลยคุ้งจัดอะ หมอกแม่งคุ้ง
พี่อ้ำหนูจะติดเครื่องแล้วนะ
ติดเลยติดเลยติดเลย โนวันปะวะ เร็วไหม
ตรงนี้ไม่ไฟตรงนี้ไม่ไฟ
แป๊บนึงพี่ดูผีก่อนเร็วไหม เร็วไหมวะมันเร็วไหมวะไม่รู้อ่ะไม่รู้ไวหรือเปล่า
ตรงนู้นก็ไม่ไฟอะไรกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูว่าแล้วต้องโนวันไม่มีดูนไม่มีทาโทด้วย
นั่น ตรงนี้ไม่ไฟเหมือนกัน
โอ้ตรงบ้านตรงข้างๆบ้านเล็กไฟปะข้างๆบ้านเล็กไฟปะ
แย่แล้วพี่อ้ำ ไม่รู้ยังไม่ได้เช็คอะ
มาอยู่ข้างๆบ้านเล็กอันหนึ่งอ่ะติดบ้านอยู่ตรงบ้านเล็กเลยอ่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ออกได้ออกนะรอดสามดีกว่าออกได้ออก
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปกรณ์
เขาจะไปกันปะเพื่อนอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดผีค่อนข้างแคมป์อ่ะออกได้ออกพี่เดี๋ยวพี่ยื้อไว้ให้
เขาแคมป์เหรอ
ใช่ค่อนข้างแคมป์เลยค่อนข้างแคมป์ เป็นพี่พี่ก็แคมป์นะคนสุดท้ายอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ ปั่นได้สามเครื่องเขาก็แคมป์ว่ะ
สี่เครื่องเขาแคมป์แล้วพี่
เออเขาก็แคมป์ว่ะแต่เป็นพี่นะถ้ามันปั่นอย่างนั้นพี่ก็แคมป์นะเอาตรงๆ
อุ้ยพี่อ้ำ
ไม่ไหวออกไม่ไหวออกมีกับประตู99แล้วประตูคอเด็ก99แล้ว
ปาไปประตูนะ ใช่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 
ใครมาช่วยวะน่ะ ได้เหรอ
เพื่อนคุณ
ได้เหรอแต่มี
คนที่ชื่อมินอะ
พี่มีทางหลัง
เขาไม่มีบอลลูนใช่ไหม
ไม่มีบอลโล่
เขาจะให้แทงเขาจะพี่แทงหรือเปล่าอุ้ยเพื่อนเขาเด็ดไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเขาเด็ดตายยังอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ พี่มีแทงหลังอ่ะกูเปิดสุดเลย
เขาเด็ด เขาเด็ดมีไอ้นี่ มีอะไรนะเรียกว่าอะไรนะวงศา
ใช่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 ห้องวีเหรอ
ให้หนูเช็คก่อน
ห้องวีเหรอไปไหนอะห้องวีเหรอ
เฮ้ยไปไกลไปไกลไปไกลไกลประตูไกลประตูมาก
ไม่ตายวะพี่99พี่ประตู99ไว้
พี่อ้ำ
99แล้ว99แล้ว
ดูเทมแถวนั้นได้ปะเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่ไฟว่ะข้างบ้านเหลี่ยมอ่ะ
ได้ ใช่เหรอ ที่กลางแมปแน่เลยวะ
เออ เฮ้ยมันไล่หนูแล้ว มันไม่เอาหนู
เพื่อนรอช่วยอยู่อ่ะ
โหเล่นยากอ่ะพี่
พี่วิ่งบอลโลประเด็น
หนูมี borrow แต่ว่ามัน no one เนี่ยสิ เดี๋ยวนะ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 พี่เพื่อนถอดโทเทมไฟอยู่
มันค่อนข้างแคมป์ เฮ้ยเพื่อนแก่อยู่ปะ เพื่อนแก่อยู่ปะถ้าใช่รอเลยรอเลยเราอะเราไปรอใกล้ๆเลยแต่ไม่ต้องใกล้มาก
เสร็จยังวะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันไปแล้วเพื่อน
ยัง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  ยังยังยังไม่ยินไม่ยินไม่ยิน เออต้องยกปะล่ะ
สวยดิเฮ้ยเดี๋ยวเรายกเลยเหรอไม่มี borrow ไม่ใช่เหรอโอ้ my goodness เขามีโทเทมเอ้ยเขามีแทงหลังหรือเปล่า
ลากให้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปชุบเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอุ้มเขาอุ้มเขาอุ้มเหมือนเขาจะอุ้มไหม
ถ้าอุ้มตอมบล็อกเอ้ยพี่มีแงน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 กูล่ะแงนแงนกูล่ะ
เขาชงนม เขาชงนมเขาชงนมเขาชงนม
เออปล่อยเขาชงไปพี่มีแงนแงนอยู่ มีแงนแงนอยู่
อุ้มไหม พี่เขาไม่อุ้มเขารู้ว่ามีแทงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
แงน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 กูแงนแงนกูแงนแงนกูแงนแงน
เฮ้ยไม่มีแทงหลังด้วย
กูมีแงนแงนกูมีแงนแงนไม่รู้กูบังยับมากูบัง3 ที 4 ทีเลยแงนแงน ต้องหลุดแล้วต้องหลุดแล้ว
บังกันหมด ไม่หลุดตัวไม่หลุดเดี๋ยว
ต้องหลุดแล้ว
หลุดไหม ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแน่เลยไม่นะ
เออแงนแงนกูไปแล้วแงนแงน
ประตูประตูประตู
ประตูอยู่ตรงที่ไม่รู้แต่ไม่รู้พี่เปิดพี่ไม่สนใจใครแล้วตอนเนี้ย
หนูเปิดแล้วนะ
เปิดเลยเปิดเลย ไม่ใช่ประตูนี้หรอแต่ได้อยู่ ไป
โอ้ my god
โอ้โหโอ้ my god แงนแงนกูได้ใช้เฮ้ยไม่เคยได้ใช้ว่ะ ยอด
สุดยอดต้องแทงกันหลายคนหน่อยโหดเกิน ดีวะพี่มัน
เจ็บนี้หน่อย
รอบนี้พี่อำได้ใช้แล้วเงี้ยๆน่ะ
perk ตายยากแทงหลังอยู่ตู้อะไรอีก perk อ่ะ อ่าฮะ ทำไมแต้มเยอะๆวะใครใส่อะไรมา
อุ้ยออกดีกว่า เขาใส่